ฮัลโหล 大家好 สวัสดีค่ะ ถึงเวลาทำอาหารค่ะ 夠鐘嚟整食晏晝嘅，整啲餸俾大家睇。วันนี้จะมาทำยำหอยนางรมให้ดูค่ะ 今日嚟整呢個蠔沙律嘅。蠔沙律 อันนี้ก็จะเป็นหอยนางรมที่ลวกแล้วนะคะ ล้างให้สะอาดแล้วก็ไปลวก 呢個係蠔嘅，呢個係蠔啊，洗乾淨啊，淥熟佢嘅，淥熟佢之後咧就咁樣嘅啊。เราลวกทำความสะอาดแล้วลวกให้สุกแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องปรุงนะคะ เครื่องปรุงเยอะมากเลยนะคะยำหอยนางรมเนี่ย จะเปลืองเครื่องปรุงเนี่ย เครื่องปรุงเนี่ยต้องใส่ให้ครบนะคะ ใส่ไม่ครบมันจะไม่อร่อยนะคะ เครื่องปรุงก็จะมีหอมซอย พริกขี้หนูซอย ตะไคร้ ต้นหอมผักชี 呢度有啊乾蔥、辣椒仔啦，香茅，芫茜啊，蔥啦，แล้วก็จะมีพริกเผาแล้วก็พริกขี้หนูคั่ว พริกขี้หนูทอดนะคะ แล้วก็มีอันนี้หอมเจียวนะคะ 呢個係乾蔥炸乾蔥嘅，呢個係炸咗個辣椒嘅辣椒乾，呢個係辣椒油，呢個辣椒油膏嘅。อันนี้ก็จะเป็นน้ำพริกเผา อันนี้ก็จะเป็นพริกแห้งทอด อันนี้ก็จะเป็นหอมเจียวนะคะ หอมเจียว ส่วนนี้ก็จะมีใบสะแหน่สำหรับโรยหน้านะคะ อันนี้ก็係薄荷葉嘅 เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากนะ เครื่องปรุง อันนี้ก็จะเป็นที่เคี่ยวไว้แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำตาลปี๊บ แล้วก็น้ำมะขามเปียกที่เคี่ยวไว้แล้วนะคะ 呢個係整咗啊呢個醬，呢個係啊酸角汁同埋嗰啲黃糖嘅，要嚟煮煮到佢杰杰地嘅，อันนี้นะคะ ส่วนเครื่องปรุงก็มีพริกป่นแล้วก็น้ำปลาแล้วก็มะนาวนะคะ เรามาทำกันเลยจ้ะพี่น้อง เรามาทำกันเลยนะคะ 而家開始整啦，เราใส่อันนี้เข้าไปก่อนค่ะ ใส่ซอส ใส่ไอ้น้ำเชื่อมไปก่อนค่ะ คือน้ำเชื่อมนี่ก็จะเป็นน้ำตาลปี๊บแล้วก็น้ำมะขามเปียกนะคะ เราเอาไปเคี่ยวก่อน เราเอาไปเคี่ยวให้มันออกเหนียวๆนะคะ จากนี้ไปก็ใส่น้ำปลาเหรอที่กิโลเหรอเฮ้ย ใส่น้ำปลาไปก่อนนะคะ ใส่ไป3ช้อนก่อนนะคะ ตามด้วยน้ำมะนาว ใส่น้ำมะนาวก่อนเดี๋ยวค่อยชิมค่ะ ใส่แค่นี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเพราะไม่มีน้ำมะขามเปียกเดี๋ยวมันจะนั่นค่ะ แล้วใส่พริกป่นเข้าไปจ้า 落啲檸檬落去啦，跟住落魚露啦，落嗰啲辣椒粉落去，ใส่พริกไปนิดหน่อยก่อนนะคะ ใส่พริกนิดหน่อยก่อนนะคะ ถ้าเกิดไม่พอเผ็ดแล้วค่อยมาเติมจ้า ทีนี้ก็ใส่ ไอ พริกเผา โอ้ย คนก่อนค่ะ คนให้ทั่วก่อนค่ะ คนก่อนค่ะ แล้วก็มา撈佢落啲辣椒，個辣椒油落去啦，咁啊撈佢試味。เดี๋ยวเรามาใส่ อันนี้ตะไคร้ซอย พริกขี้หนูซอย หอมซอย เดี๋ยวเราใส่ที่หลังนะคะผักชีกับต้นหอมเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเรามาชิมกันก่อนจ้า เดี๋ยวใส่เข้าไปแล้ว เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติก่อนค่ะ เราใส่เข้าไปก่อนนะคะ 落啲材料落去啦 โอ้ สีสันน่ากินมากเลยค่ะ ใส่เข้าไปแล้วทีนี้ เดี๋ยวมาชิมก่อนค่ะ ไม่พอเปรี้ยวนะคะ ไม่พอเปรี้ยวค่ะ ไม่พอเปรี้ยวก็จะใส่ประมาณอีกสัก2ช้อน ใส่อีกสัก2ช้อน ใส่น้ำปลาอีกสักช้อนหนึ่ง 落啲檸檬汁落去，落啲魚露落去。ทีนี้เราจะมาใส่หอยนางรมเข้าไป 落啲蠔落去嘅，落啲蠔落去啦。ทีนี้เรามาคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อน เดี๋ยวเราจะมาใส่เครื่องทีหลังอีก ใส่นี้เข้าไปก่อนค่ะ ใส่ต้นหอมผักชี落啲芫茜蔥落去啦。เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวก่อนนะคะ ยังไม่เสร็จนะคะ คนให้เข้ากันก่อนค่ะ 撈下佢先 คนให้เข้ากันก่อนค่ะ เดี๋ยวเราไม่พอ รสชาติไม่พอ เดี๋ยวเราจะมาเพิ่มอีกนะคะ ชิมแล้วตะกี้นี้โอเคแล้วค่ะ แต่ทีนี้เราใส่หอยนางรมเข้าไปแล้ว ใส่เครื่องเข้าไปแล้ว เดี๋ยวมันรสชาติมันจะจางลงหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาชิมค่ะ เดี๋ยวเครื่องยังไม่ใส่ไม่หมดนะคะ ทีนี้เราจะมาใส่ หอมเจียว เราใส่หอมเจียวเข้าไปก่อนนะคะ ใส่หอมเจียวค่ะ เดี๋ยวพริกเนี่ยเราไปโรยหน้าจ้ะ เดี๋ยวใส่หอมเจียวก่อนนะคะ ใส่หอมเจียวเข้าไปแล้วเรามาคนค่ะพี่น้อง โอ้โห น่ากินมากเลยค่ะ ก็จะทำจานใหญ่นะคะ เพราะว่ากินสองคนค่ะ 我整多啲，因為兩個人食嘅呢度。เราใส่เครื่องใส่อะไรไปแล้วมันก็เยอะจ้ะพี่น้อง ทีนี้เรามาชิมค่ะ ถ้าเกิดไม่พอเรามาเติมค่ะ 跟住試味啦，如果唔夠咧，就可以加啲味啦。เรามาชิมค่ะ ไม่พอเปรี้ยวไม่พอเค็มค่ะ ใส่น้ำปลาอีกสัก2ช้อนพอดีค่ะ เพราะว่าใส่หอยนางรมเข้าไปแล้วมันรสชาติมันก็จะจืดลงนะคะ จะจางลงนะคะ ใส่น้ำมะนาวอีกสัก2ช้อนค่ะ แค่นี้แล้วจ้ะ แล้วก็ใส่พริกป่นไปอีกนิดนึง อ่ะเผ็ดแล้วไม่เผ็ดแล้วจ้ะ เผ็ดแล้ว เผ็ดแล้วเพราะกลัวลูกสาวกินไม่ได้จ้ะ มาคนก่อนนะคะ รสชาติอร่อยมากเลยค่ะ เปรี้ยวๆหวานๆ หวานนิดๆ อ๋อ รสชาติอร่อยค่ะ มันจะเผ็ดตะไคร้นะคะ เพราะว่าไม่ใส่พริกเข้าไปแล้ว เดี๋ยวเรามาโรยพริก โรยพริกขี้หนูทอดเข้าไปอีก มันก็เผ็ดแล้วค่ะ ทีนี้กลัวลูกสาวกินไม่ได้นะคะ เรามาชิมอีกค่ะพี่น้อง โอ้ย อร่อยมากเลย แซ่บสุดๆจ้า ทีนี้ได้ที่แล้วนะ ทีนี้ได้ที่แล้วค่ะ ทีนี้เรามาโรย เราจะมาใส่พริกทอดเข้าไปจ้ะ ใส่พริกทอดเข้าไปนะคะ เดี๋ยวจะกินค่อยมาคนอีกทีหนึ่งจ้า แค่นี้แล้วค่ะ ใส่พริกทอดเข้าไปแล้วใช่ไหม ทีนี้เราก็จะมาโรยด้วย 落啲啊辣椒渣、辣椒乾落去，放啲啊薄荷葉แล้วก็ใส่สะแหน่เข้าไปจ้า แค่นี้ละจ้า เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ยำหอยนางรมเสร็จแล้วค่ะ แซ่บๆพี่น้อง ค่ะ ไปแล้วค่ะพี่น้อง แค่นี้ละจ้า บ๊ายบายจ้า 再見大家 บ๊ายบาย。